ได้ว่าพศสองห้าหนึ่งเก้า แต่ ถ้า บวกลบแล้วนะไม่ ประมาณสามสิบกว่าปีนะครับถ้าจำไม่ผิด ตามหลวงปู่สวงมาสามสิบเจ็ดปีมั้ง ผมก็ตามประจำละ ไปเวลาแปดผมก็ไปหาหลวงปู่แล้ว สิบหกผมก็กลับมา จนชาวบ้านเด็ก สวัสดีครับคุณครูอาจริงผมไม่ใช่ครูหรอก แต่ไปตามหัวหาหลวงปู่สวงเนี่ย เคยติดตามประจำ ก็เราก็ไป ไปอย่างนั้นรู้ว่าหลวงปู่ไปทางไหนเรารู้ ไปบ้านไหนอะไรอะไรผมเห็น เคยพักตรงไหนผมก็เห็นประจำไปเจอประจำก็เรารู้ว่าหลวงปู่อยู่ตรงไหนอะไรยังไง ไปประจำนะครับตามหลวงห้าหลวงปู่นี่ เจอประจำเลย หลวงปู่ก็ ส่วนมากก็รักผมเหมือนพ่อเออผมก็รักหลวงปู่เหมือนพ่อแหละ เหมือนพ่อผมเลยผมก็ รักหลวงพ่อ แกก็ให้ ผลดีมากที่สุดเลย ตอนแกมรณภาพเนี่ยหลวงปู่นี่ พ่อแม่ตายแต่ผมไม่เคยร้องไห้แต่หลวงปู่สวงนี่ มรณภาพไปผมก็ ร้องไห้ตั้งแต่โรงพยาบาล ถึงวัดไตรพัฒนา ภูสิงห์ศรีสะเกษเนี่ย ทำไมถึงรักมากร้องไห้โอ้ยช่วงนั้นนะ เป็นห่วงมากอยู่ได้เพราะหลวงปู่เลยครับ ช่วงนั้น แกดูแลเราผมเป็นอย่างดี เหมือนลูกอะ สร้างบ้านสร้างอะไรนี่พระนายบอกอะท่านต้องเอาเงินมาให้ สร้างบ้าน ผมอยู่ได้ก็เพราะหลวงปู่สวงเลยครับ
แล้วถ้ามีเงินไหมในย่ามท่านที่ติดตามท่านเนี่ยใครถวายเงินถวายทองเลยฮะ
ส่วนมากเมื่อช่วงนั้นหลวงปู่สวงนี่ไป วังน้ำเขียวนะครับ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพาผมไปอยู่ที่สนามม้าของเสียอิน ช่วงนั้นหายหลวงปู่หนึ่งปีครับ ตอนหายหนึ่งปีนะหลวงปู่นี่ ส่งผมกลับบ้าน ที่สนามม้า อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาส่งผมกลับบ้าน พอถึงบ้านแล้ว ประมาณเจ็ดวันก็ เสียอินเสียอินเขาเรียกว่าเสียอินมาจากกรุงเทพ เจ้าของ รีสอร์ท อำเภอวังน้ำเขียวอยู่สนามม้า แกมารับหลวงปู่ไป กลับไปแล้ว หนึ่งปีหายเต็มๆเลยหลวงปู่สวงช่วงนั้น คือเสียอินรับไป หลวงปู่ก็ส่งผมกลับบ้านเสียอินก็รับหลวงปู่ไปกรุงเทพหายหนึ่งปีในช่วงนั้นครับ แค่นั้นแหละครับที่ตามหลวงปู่สวงที่ที่อยู่วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ช่วงนั้น ที่รีสอร์ทวังน้ำเขียวสนามม้า